คุยกันก่อนเกมครับสเปอร์บุกไปเยือนเบิร์นลี่ย์จะยังคงกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ดีได้ไหมหลังจากตกรอบในฟุตบอลคาราบาวครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับอย่าลืมครับฝากกด subscribe กดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับเรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับรวมไปถึงขอบคุณกันด้วยกับ Be Quiet นะครับอยากจะได้ชุด sink ลดความร้อนของ ซี พี ยู ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลมรวมไปถึงเคสแล้วก็ power supply ฝากไว้ด้วยกับ Be Quiet นะครับอ่ะวันนี้ครับเรื่องราวของสเปอร์หลังจากที่ กระเด็นตกรอบในรายการคาราบาวครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังแน่ๆนะครับเพราะพวกเขาต้องการเป็นแชมป์ในบอลถ้วยรายการใดรายการหนึ่งหลังจากที่ห่างหายจากความสำเร็จมาอย่างยาวนานนะครับอันนั้นก็เหลือให้เล่นแค่พรีเมียร์ลีกกับ เอฟ เอ ครับก็ต้องเดินหน้าลุยในพรีเมียร์ลีกต่อไปเริ่มต้นถือว่าทำได้ดีนะครับกับเจ็ดคะแนนในสามเกมแรกเกมนี้มาเจอกับน้องใหม่ที่ถือว่า เป็นฟุตบอลที่เล่นได้น่าสนใจอย่างเบิร์นลี่ย์ไปดูความพร้อมมาหน่อยนะครับสเปอร์ในความพร้อมในเกมนี้เนี่ยปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นมีติดมาจากเกมคาราบาวครับสองตำแหน่งนะครับนั่นก็คือเกมในแดนกลางอย่างจูริโลเซลโซเจ็บในเกมนั้นนะครับแล้วก็อังเกะออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่า คนนี้ก็คือทางด้านของโจริโลเซลโซนั่นจะลงสนามไม่ได้นะครับเป็นหนึ่งเดียวของสเปอร์เท่านั้นครับที่ลงไม่ได้ในเกมนี้นะครับในขณะที่ด้านบนนะครับริชาร์ลิสันที่ก็เจ็บมาเล็กน้อยในเกมกลางสัปดาห์อังเก้ก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาพร้อมที่จะลงสนามในเกมนี้ นั่นหมายความว่าทีมไม่น่าจะปรับเปลี่ยนเลยนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าผู้เล่นที่เล่นในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาแทบจะยกชุดมีเพียงแค่มิกกี้ฟานเทเฟนแล้วก็รวมไปถึงริชาร์ลิสันที่ได้เป็นตัวจริงต่อเนื่องที่เหลือโชว์ฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าพวกเขาก็คงจะไม่ได้รับโอกาสต่อเนื่องในเกมนี้นะครับผู้เล่นตัวจริงทั้งหมดจะกลับมาได้ลงเล่นนะครับเริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูอย่างวิคาริโอแนวรับเปโดปอโรแล้วก็รวมไปถึงอูโดกี้นะครับขณะที่คู่เซนเตอร์คริสเซโลเมโรจับคู่กับฟาเดเฟนเหมือนเดิมตรงกลาง นำโรอีฟบิซูมาปาฟซาแล้วก็รวมไปถึง เจมส์แมดดิสันส่วนตัวรุกนะครับผู้เล่นใหม่อย่างเบรนแนน จอห์นสันเพิ่งจะเปิดตัวกับทีมในช่วงก่อนตลาดจะปิดดังนั้นเกมนี้ยังไม่พร้อมแน่ๆนะครับก็ต้องให้เดยันกูลูเซฟสกี้ให้ ซนทึงบินแล้วก็ริชาร์ลิสันลงไปเล่นก่อนนะครับพูดถึงนะเบรนแนน จอห์นสันก็คงจะเสริมตรงนี้เล็กน้อยนะครับความจริงถามว่าเป็นผู้เล่นที่ดีไหมเนี่ยผมเคยชื่นชอบเขาไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับในสมัยตอนที่เขาช่วยให้ฟอเรสต์ขึ้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพตอนนั้นเนี่ยฟอเรสต์ทำผลงานได้ดีมากนะครับทั้งใน เอฟ เอ คัพแล้วก็รวมไปถึงเดอะแชมเปี้ยนชิพ ทีม มีผู้เล่นทางขวาอย่างเจสเปนที่สเปอร์ดึงมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเจสเปนก็แจ้งเกิดไม่ได้ทีมก็ปล่อยไปละ และอีกคนก็คือเบรนแนน จอห์นสันนะครับ จุดเด่นของจอห์นสันที่เห็นได้ชัดอย่างหนึ่งก็แน่นอนละครับ เป็นคนที่มี speed ความเร็วที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วเรื่องของ sense ฟุตบอลตรงนี้เขาเป็นผู้เล่นที่เล่นบอลได้ฉลาดนะครับ มักจะเอาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีเสมอ ตำแหน่งที่ถนัดของเขาแล้วก็เล่นมาตลอดกับฟอเรสก็คงจะเป็นตัวรุกทางด้านข้างนะครับ ตัวรุกทางฝั่งขวา มีโอกาสได้ขึ้นไปเล่นเป็นหน้าเป้าบ้าง แต่ว่าก็ไม่ใช่จุดที่ฟอเรสใช้เขาเยอะนะครับ เพราะว่าการเล่นเป็นศูนย์หน้าสำหรับฟอเรสนั่นถ้าเป็นผู้เล่นรูปร่างใหญ่ ก็จะได้ประโยชน์จากเกมสวนกลับการพักบอลการเก็บบอล แต่ว่า เบรนแนน จอห์นสันความเด่นไม่ใช่เป็นจุดสำคัญ ความแข็งแกร่งไม่ใช่เป็นจุดเด่นของเขานะครับ ดังนั้นก็ไม่พอทีมมีกองหน้าตัวเป้าอย่างไอโบนียี่มาก็จะประจำการในตำแหน่งตัวรุกทางขวา ก็มาอยู่กับสเปอร์ก็น่าสนใจนะครับ ความจริงเขาก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่อย่างที่ผมบอกแหละ ความฉลาดในการเล่นน่ะสำคัญในวิธีการของอังเก้นะครับ แล้วก็เรื่องของเทคนิคก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ ดังนั้นก็ต้องดูการปรับตัวแล้วครับสำหรับเบรนแนน จอห์นสันว่าจะปรับตัวเข้ากับสเปอร์ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดของผู้เล่นก็คือพัฒนาการ พอมาอยู่กับทีมใหญ่แล้วด้วยความฉลาดที่เล่นการอยู่พื้นที่ที่ดีก็จะทำให้เขาดีขึ้นอีกระดับหนึ่งหรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจของจอห์นสันนะครับอ่ะนั่นคือภาพรวมของสเปอร์นะครับ ก็ในทีมเป็นทีมที่ดีจุดภาพรวมที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นการทำประตูได้ของริชาร์ลิสันเมื่อในเกมคาราบาวครับนะครับทำให้ริชาร์ลิสันเองก็น่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ เราเห็นความขยันของเขาคุยกันมาตั้งแต่ในคลิปที่แล้วแล้วว่าความขยัน ไม่มีใครเถียงแล้วนะครับว่า จอห์นสันขออภัยนะครับว่าริชาร์ลิสันเป็นคนที่ขยันแล้วก็ช่วยทีมได้เยอะในการ pressing นะครับแต่ว่า เรื่องของการทำประตูนั้นเนี่ยบางครั้งบางทีเขาก็เองอ่าเขาเองก็อาจจะต้องเรียกความมั่นใจหน่อยแต่พอทำประตูได้แล้วเนี่ยผมว่าความมั่นใจของ ริชาร์ลิสันเองจะมีมากขึ้นโอกาสทองที่เราเห็นเขาผิดพลาดในสามเกมแรกที่มีเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันน่าจะมันน่าจะถ้ามีโอกาสอีกความกดดันในการ ไม่ผ่อนคลายไม่รีแลกซ์ในการทำประตูมันจะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นริชาร์ลิสัน เล่นได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นผมยังเชื่อเหลือเกินว่าโอเคแหละเขาอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่า เราเห็นเขาแจ้งเกิดมาไม่ได้เป็นหน้าเป้าแต่หลายๆครั้งที่เขาไปเล่นหน้าเป้าไม่ว่าจะเป็นกับทีมชาติบราซิลเองรวมไปถึงกับเอเวอร์ตันเองเขาก็มีจังหวะการเล่นในกรอบที่ดีนะครับดังนั้นผมก็ยังผมก็ยังเชื่อว่าริชาร์ลิสันจะทำได้ในการเล่นเป็นหน้าเป้าให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์นั้นเกมนี้ก็ต้องดูนะครับเพราะว่าการเจอกับเบิร์นลี่เนี่ยต้องบอกก่อนวิธีการของเบิร์นลี่ แผนการเล่นของเบิร์นลี่ย์ภายใต้การคุมทีมของแวงซองกอมปานีเนี่ยเป็นการเล่นบอลบนพื้น การบิวอัพเกมจากเกมรับ การขึ้นมาบีบ pressing คือการทำทีมในเกมรุกในแบบฉบับของเป๊ปกวาร์ดิโอลาซึ่งก็เป็นวิธีการหรือว่า pattern ฟุตบอลเป็นแนวทางฟุตบอลเดียวกับที่อังเก้ใช้อยู่นั่นแหละดังนั้น ผมเชื่อว่าเกมนี้ เราจะได้เจอกับเกม pressing ของเบิร์นลี่ย์ที่หนักหน่วง ขนาดแมนซิตี้เองที่เจอกับเบิร์นลี่ย์นัดแรกเรายังเห็นเลยนะครับว่าการขยันในการไล่ของเบิร์นลี่ย์ทำให้แมนซิตี้เองออกบอลขึ้นมาก็ยังมีข้อผิดพลาดให้เราเห็น ดังนั้นจุดนี้คือจุดที่สเปอร์ต้องระวังให้หนักเลยนะครับ ความเลินเล่อที่มันจะเกิดขึ้น ก็ต้องพยายามที่จะลดความผิดพลาดตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นน้อยที่สุด กับแมนซิตี้เนี่ยเบิร์นลี่ย์ตัดบอลได้แต่เพียงแต่ว่าพวกเขาขาดในจังหวะความเฉียบขาดในจังหวะสุดท้าย ซึ่งถ้าอยู่ดีๆทำได้ขึ้นมาในเกมนี้เนี่ยงานเข้าสเปอร์แน่ๆนะครับดังนั้นการออกบอลขึ้นมาจากแนวรับผมว่าเป็นสิ่งที่สเปอร์ต้องละเอียดและประมาทไม่ได้ ส่วนเกมรับของเบิร์นลี่ย์ก็ไม่ใช่เป็นจุดเด่นอะไรนะครับก็ยังมีความผิดพลาดที่เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆดังนั้นผมมองแค่อย่างเดียวละครับว่าการเจอกับทีมอย่างเบิร์นลี่ย์ที่เล่นในบ้านด้วย ถ้าสเปอร์ไปเสียประตูง่ายจากการเสียบอลในเกมบิวอัพขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ย มันจะทำให้ความยากของเกมมันเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ แต่ถ้าอิฟบิซูมาแล้วก็พวกผู้เล่นในเกมรับยังทำได้ตามมาตรฐานแบบเดิมที่เราเคยเห็นพวกเขาทำได้เนี่ยผมก็เชื่อว่าถ้าไม่เสียประตูเนี่ยสเปอร์เจาะแนวรับเบิร์นลี่ย์ได้แน่ๆนะครับจากความมั่นใจของริชาร์ลิสันจากวิธีการเล่นของเจแมตดิสันที่ก็น่ากลัวอยู่แล้วกับฟอร์มของเขาในปัจจุบันนะครับนั้นผมมองภาพรวมต่างๆผมยังว่าสเปอร์ดีกว่าแล้วก็ยิ่งมาดูสถิตินะครับโอเคละการเจอเบิร์นลี่ย์ในเกมนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อสองฤดูกาลก่อนเนี่ย เบิร์นลี่ย์ชนะสเปอร์ได้ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าถ้ามองกันถึงภาพรวมทั้งหมดในสถิติ สิบหก เกมที่เจอกันหลังสุดเนี่ยสเปอร์ชนะได้ถึง สิบ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สาม ก็ สถิติก็ดีกว่าแหละอ่ะคุณจริงเจอกับทีมอย่างเบิร์นลี่ย์มันก็ควรจะสถิติดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมก็วัดกันตรงนี้แหละครับหนึ่งเกมบิวอัพอย่าพลาดง่ายเพราะว่าเกม pressing ของเบิร์นลี่ย์น่ากลัวแล้วก็มาดูว่าถ้าสเปอร์ไม่เสียประตูอีกจะเป็นการไม่เสียประตูในลีกสามเกมติดต่อกันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็รอติดตามครับวันเสาร์สามทุ่มตรงนะครับสเปอร์บุกไปเยือนเบิร์นลี่ย์ก็อย่าลืมเชียร์กันได้นะครับฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ